ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผม Gim
รอกูด้วย
KRK นะครับก็
รอกูด้วย
อยู่กับสกายวอลนะครับ
อยู่กับแฟกเตอร์ชแนลครับแฟกเตอร์ที อะไรวะเลือกจัง
พีทเฮียงสัตว์ สัตว์
สัตว์ตะพง
ก็ไปเล่นกันเลยครับ
เดี๋ยวก่อน
ผมจะเล่นสองตานะครับ
อันนี้ตอนนั้นตาแรกนะคะตอนนี้ตาที่สองครับ
อ๋อ ก็อยู่ในตอนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
ตอนที่570 ปีครับ
ตอนเฮียอะไรไม่รู้
ตอนที่ 500ครับ
เล่นไม่ได้ เฮ้ย ต้น
หมายถึงผมเล่นครั้ง500 แล้ว
ห้าม อย่าพูดอย่างนั้นดิ มันไม่ดีต่อสุขภาพ
สุขภาพบ้าอะไร ไม่สนสุขภาพ
กูได้ของฟรีกูเป็น MVP ครับ
PVP
VVP โอ้กูไม่ได้ของสัตว์ อ๋อรอบนี้มันไม่ให้ รอบนั้นมึงให้กูทำแปะอะไร
รอบนั้นได้ รอบนี้
วันนี้ไม่ได้เหี้ยอะไรของกายอีก
เซิร์ฟปากิมด้วยตอนนี้ จะบอกให้เซิร์ฟนี้มีคนโปร
กูขุดเอากูขุดเอา ไอ้สัตว์ กูได้มาขุดอย่างนี้ดิ ไอ้สัตว์กล่องอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกกู
ไม่บอกได้ไงก็มันก็บอกแล้วนี่น้องก็รู้แล้ว พี่น้องสามารถโปรบล็อกเพชรได้อะ
ไม่เชื่อไอ้สัตว์
น้องรู้พี่รู้ไหม ก็น้องสามารถโปรบล็อก
โอ้โห
นี่ไง
ของมาแล้ว ที่แท้มึงของมึงอยู่ตรงนี้ต่างหากว่ะ เฮ้ยมีคนมาไหม
กูไก่กะ อ๋อเซิร์ฟนี้กา
ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ
ไม่กด
ไม่กดกันแล้วแต่มึงไอ้สัตว์
คำหยาบคำหยาบนะ
ขอโทษครับขอโทษ สัตว์มีคนมา สัตว์มีคนมาว่ะ สัตว์มีคนมา
ว้าวว้าวว้าวเกาะก็ยังไม่เสร็จ
โอ้ไม่มา
ดูสิ ของเราไปหมด
มีไอ้เหี้ยนี่คนเดียว ยาเอื้อ
โง่
โอ้ แพ้เลย
GIM โคตรโง่
โอ้โหมาเล่นอีกตานึงก็ยังดี
โอ้ นี่มันซุปเปอร์ไซย่าของจริง
มาเล่นอีกตา เฮ้ยอย่าเสียงดังดิ มาเล่นอีกตานึงครับมา
ดูสิ
ด่านนี้จิ๊บจิ๊บ
ไปไหน
โอ้โหลอยลงอ่ะ
โอ้ ไซย่าของจริงโอ้โหมองไม่เห็น นี่ได้ของละ
ใส่ไปด้วยครับ
ซุปเปอร์ไซย่าของจริงนั่นมันคือซุปเปอร์ไซย่า
ใส่ไปด้วย
เอาสัตว์ต่อไปแล้ว
มีคนมามีคนมา
มันคือซุปเปอร์ไซย่าของจริงนะครับ
ไอ้สัตว์ มาบวกกับกูเลย ไอ้สัตว์มาบวกกับกูมา
เชื่อ
มาบวกกับกูไอ้สัตว์นี่ไง คิดว่ากูกากเหรอ
โอเคครับ กรอบไหมครับ ก็ดาบไหมครับ ครับขอโทษครับ เป็นผิดอุปติเหตุ ครับ
ล็อกเก็บชิบหายไอ้สัส
ดาบนี้ผมชอบครับ จะ
โอ้โหไอ้สองคนนั้นมันบวกกัน มันนะมันนะมันนะ ให้กูบอกด้วยไอ้สัส
เชือดโอ้โห สัตว์ โหดอยู่นะมึงอ่ะ โหดนะ
เออกูโหดกับมึง
โหดโหดใช่ไหม ขึ้นไม่ได้เหรอขึ้นไม่ได้เหรอโอ้โห
ฟูไดมอนด์ละมึงเอ้ย
โอ้โห
เอาชนะ
โอ้โห
มันตกตายครับ
โอ้โหโอ้ โห
โอ้โห เดี๋ยวกูเล่นอีกตาให้มึงดูสัส
ว้าตาย
เล่นอีกตา
พี่รอหน่อยว่าน้องอยู่ไหม เข้าไปเลยพี่
เดี๋ยวเล่นอีกตาให้ดูครับ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยอ่ะเอาเข้าแล้วเอาเข้าแล้วเข้าเลย
เกมเมอร์โกทีวี
เคมโกทีวีเคมโมโตทีวีครับ โอเคครับ ชิโรซา
โอ้โห ได้
วัดโอ้
เป็น MVP
PVP ครับ VIP ครับทุก
พอดีว่าผมสมัครครับ
มันไม่ได้สมัครครับบอกเลยครับ
อยู่ดีๆไม่ได้สมัคร
ไม่ได้แค่
ก็ได้ครับโอ้โห เล่นไปนานๆครับ
พอตัว นะครับ ไป
ได้ของด้วยนะสัตว์ กูไม่ได้เรียกสายของกูนะเว้ย
ยิงนะมึงเลย
ปึ๊บ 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 คัดเลือก
ดีดีดี
เดี๋ยว
ดีดีดีด
เกาะนี้ไม่มีใครเหรอ
ี
กูต่อไปหาแม่งไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เกลียดเลย เกลียด
โอ้โหของโหดที่หายสัตว์ฟูไดมอ
ใคร
กูนี่แหละสัตว์
เบอร์คำหยาบ
เบอร์ของมึงครับ
คำหยาบนะ
ขอโทษค่ะ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปโอ้ไม่โดนสักนัด
ก็มันรู้ว่ามันไม่โอ่ไง ควาย
ทำไมลูกไม่ออกวะ
ไม่รู้อ่ะ เอาบิดอย่างนี้ โอเคโอเค
มันยังสร้างไม่เสร็จกันล่ะ
อ้าวโอ้โหเก็บฟูได้บ้างมึง
ใครถึงกลางก่อนคนนั้นชนะเหรอ อย่างนี้แล้วกัน ไอพี่ที่ตายเหรอ เดี๋ยว ยังไม่ให้มึงมา
โชคดีของเราอ่ะ
โอ้จะมาบว
โอ้โหดูสิ
กจะมาบวกมาเลย กูเตรียมพร้อมไอ้สัตว์โอ้โหตก โอ้โหมันตกเอง
โง่ไหมพี่
เหลือไอ้นั่นคนนึงเหรอ สัตว์
เฮ็ดโต
ยึดโด โด โด ยึดโดยึดโดยึดเบ็ด เดี๋ยว จะเอาอะไร อะไรมึง อะไรมึง อะไรมึงโอ้โห ถ้าหนูไม่ออก มาดิมาดิ
No! มันจะเป็นนี้ครับ ไม่บอกดิ โอ้โห มันจะตัดเหรอ กูไม่ได้จะทำอะไรมึงรู้ไหม
อือหือชนะครับชนะ
ว้าวอาเกียมชนะเย้โอ้โหครับ
โอ้โห ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ
เอาอีกรอบเลย
สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ